งงนะเนี่ยแก๊สหมดหรือไง เห็นไหมว่าทำผิด ว้ายแม่ลูกกูตกน้ำเอาแป๊บเลย เละเลยไหมบ้าน ได้ไข่เจียวหนึ่งจาน กลับบ้าน เลอะน้ำมัน คงยังพอกินได้เนาะวันนี้กิน ข้าวกับแกงส้ม มะรุม ไข่เจียวพอแล้วค่ะ มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มีไข่เจียว แล้วก็แกงส้มมะรุมนะคะ หมวยบอกหมวยกินได้ ก็คงกินได้นะคะ เพราะว่าแกงเขารสไม่จัดเนาะ ไม่ไม่เผ็ด ก็น่าจะกินได้ค่ะ มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ